สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูน้ำในคลิปภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูน้ำจะให้เด็กๆได้ฝึกเขียนคำพื้นฐานในหน่วยการเรียนของเราค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หน่วยกลางวันกลางคืน เอ๊ะ แล้วคำพื้นฐานมีคำอะไรบ้างที่เกี่ยวกับกลางวันกลางคืนคะ ใช่แล้วค่ะ ไปดูคำแรกนะคะ ดวงดาว ดวงดาว คำที่สองค่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ คำที่สามค่ะ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ ใช่แล้วค่ะ ง่ายๆ สามคำแค่นี้เองค่ะ คุณครูน้ำให้เด็กๆไปฝึกเขียนคำพื้นฐาน เอาแค่สามคำนี้ก็พอค่ะ ดวงดาว ดวงจันทร์ และก็ดวงอาทิตย์ค่ะ พร้อมวาดรูปภาพมาให้คุณครูน้ำด้วยนะคะ โอเคไหมคะ แค่สามคำง่ายนิดเดียว หนูทำได้อยู่แล้วค่ะ แล้วเขียนให้สวยๆด้วยนะคะ วาดภาพระบายสีด้วยนะคะเด็กๆขา แล้วอย่าลืมนำผลงานสวยๆ ผลงานน่ารักน่ารักของเด็กๆ มาฝากคุณครูน้ำด้วยนะคะ คุณครูน้ำรอชมผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะในคลิปภาษาไทยคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย